สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมารีวิวร้านแม่กันค่ะ Oh my gosh โอเคเดี๋ยวเจอกันเลยนะคะ นะคะพอเข้ามาในร้านนะคะก็จะเจอเป็นแบบหุ่น <laughs> เยอะมากๆมาทักทายกันนะคะ นี่นะคะ มีชุดวิวงชุดวิวาโอ้โห เลิศเลอค่ะ มีเก้าอี้นั่งรอนะคะสำหรับแขกท่านผู้มีเกียรตินะคะ มาไว้ใส่ ไม่ใช่ชุดวิวาสิแบบชุดไว้ใส่ไปงานเลี้ยงอะไรอย่างนี้นะคะ มาถึงตรงนี้กันแล้วนะคะ มันคือ คลังเก็บชุดค่ะ โอ้โห ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกกันเลย โอ้ my god นี่นะคะจะมีเป็นห้องรองนะคะ
ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย